เรื่องนี้หลายคนก็อยากรู้นะคะว่าความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างล่าสุดลูกสาวชูวิทย์ค่ะออกมาโพสต์ภาพถ่ายคู่กับนายชูวิทย์สีหน้ายังคงสดใสดูแข็งแรงมากๆสยบข่าวลือคุณพ่อเสียชีวิตค่ะหลังจากเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมานายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แล้วก็ลูกสาวอย่างคุณต๊ะตระการตาพร้อมด้วยครอบครัวก็มีการเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษเพื่อเข้ารับการรักษาตัวจากโรคมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะรวมถึงคุณชูวิทย์เองเนี่ยข่าวคราวก็หาเงียบไปสักพักใหญ่เลยก่อนจะมีกระแสข่าวหนาหูนะคะว่านายชูวิทย์เนี่ยเสียชีวิตลงแล้วเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าล่าสุดเนี่ยลูกสาวอย่างคุณต๊ะตระการตากมลวิศิษฎ์ก็ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อก็คือนายชูวิทย์นี่แหละค่ะลงใน IG Story มีการระบุข้อความนะคะบอกว่ามีข่าวลือว่าพ่อเสียชีวิตแล้วขอย้ำนะคะพ่อต๊ะยังไม่ตายนะคะจากภาพผู้ชมขาก็จะเห็นได้ว่านายชูวิทย์เนี่ยก็มีการโกนผมเพื่อรับการรักษาสีหน้าเนี่ยดูค่อนข้างสดใสแข็งแรงเลยทีเดียวค่ะก็มีการถ่ายรูปคู่กับลูกสาวด้วยสีหน้าค่อนข้างจะยิ้มแย้มอยู่ที่ต่างประเทศเห็นแบบนี้หลายคนก็ใจชื้นขึ้นมาค่ะหายห่วงกันได้บ้างแล้วล่ะค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ